สวัสดีค่ะ พี่ยุ้ยดอกรักนะคะ หลายๆคนนะ อยากที่จะเปลี่ยน ชีวิตตัวเอง ให้ดีขึ้น แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะเนาะ วันนี้ยุ้ยมี ข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะ ที่จะมา สื่อสารให้กับสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนความคิด และไม่รู้ว่าหนูจะเริ่มยังไง หนูจะทำยังไงมาเรามาทำวันนี้ เริ่มต้นง่ายๆด้วยกันนะคะเนาะไลฟ์นี้ คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับ กัลยาณมิตรในแฟนเพจของพี่ยุ้ยทุกคนนะคะ ถ้า เราชอบหรือว่าเราได้เอาไปทำตามปฏิบัติตามวันละเล็กวันละน้อยนะคะเนาะแค่เปลี่ยนแนวความคิด มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมาเรามาดู ข้อแรก สิ่งแรกที่มนุษย์หลายคน ที่มนุษย์เราทุกคนเนี่ยอยากจะ เปลี่ยนให้มันดีขึ้น นะคะ ยุ้ยได้อ่านจากบทความเล็กๆนะคะ บทความเล็กๆที่จะเปลี่ยน mindset ก็คือความคิดของเราเนี่ย ในแต่ละเช้าเช้า เราจะมีวิธี คิด หรือดึงดูดพลังงานบวกๆแบบนี้ได้ยังไง ค่ะเรามาฟังกันเลยเนาะ3แนวคิดดีๆเช้านี้ที่ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างไม่น่าเชื่อยุ้ยอยากจะแบ่งปัน mindset นี้ให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะเนาะ ข้อ1ยกระดับมาตรฐานของตัวเราให้เป็นเดี๋ยวนี้ มนุษย์ ทุกคนล้วนแต่ต้องการประสบความสำเร็จเสมอ ไม่ว่าใครก็ตามนะคะก็อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตอยากจะร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ แต่ถ้าเราคิดเพียงว่า สิ่งที่เราต้องการคือ มันคือสิ่งที่เราต้องการค่ะทำมันคือเป้าหมายที่ควรทำเรา ควรทำเราไม่สามารถทำมันได้เลย แต่เราต้องคิดว่าเป้าหมาย ของเรานั้นคือสิ่งที่เราต้องทำด้วยความเต็มใจของเรา ไม่ใช่คิดว่า อยากจะทำเท่านั้น คือสิ่งที่เริ่มแรกที่เราอยากจะทำก็คือ เป็นสิ่งที่เราตั้งใจอยากจะทำไม่ใช่ทำด้วยความถูกโดนบังคับหรือเห็นเพื่อนทำ แล้วเขา เกิดผลลัพธ์แล้วเราอยากทำตามพอเราทำไปสักพักหนึ่งเราจะรู้สึกไม่มีความสนุก รู้สึกอึดอัดและไม่อยากทำต่อ อันนี้เกร็ดเล็กๆเนาะ สำหรับที่แต่ละวันที่หลายคนอยากจะฝึกตัวเอง ข้อ2เพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองบ้างหมายถึง เพิ่มคุณค่ากับตัวเรา เช่น เราอ่านหนังสือวันละ 10-20 หน้าเหมือนที่พี่ยุ้ยเนี่ยกำลังทำอยู่ ซึ่งปกติแล้วจะเป็นคนที่อ่านหนังสือน้อยมากนะคะ น้อยจริงๆ จะอ่านเฉพาะนวนิยาย <laughs> เป็นคนที่ชอบอ่านนวนิยายมาก เงินมีเท่าไหร่จะซื้อแต่หนังสือนวนิยายได้ติดซีรีส์ เมื่อก่อนจะติดซีรีส์วันหนึ่ง 4-5 ชั่วโมงนี่ขลุกอยู่กับมันโดยตาแฉะ นี่เป็น พฤติกรรมหรือการใช้ชีวิตที่เราไม่รู้ว่าเราต้องไปเสียเวลากับสิ่งพวกนั้นมันจะดึงดูด แต่เรื่องราวที่เราไม่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเราหันมาเปลี่ยนการอ่านหนังสือที่มีประโยชน์ แล้วฟัง audio book คอร์สดีๆ และเข้าสัมมนาบ่อยๆ สัมมนาฟรีในคอร์สออนไลน์มีนะคะเนาะ อย่างของพี่ยุ้ยเพจของพี่ยุ้ยก็เป็น ถ้าใครฟังบ่อยๆ อาจจะรู้ว่าพี่ยุ้ยพูดถึงเรื่องของจิตวิญญาณ ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่เข้าใจเนาะ อ่านบทความดีๆเข้ากับให้มันซึมซับไปวันเล็กๆน้อยๆเก็บเกี่ยวความรู้วันละเล็กละน้อยพอนะคะเนาะ เป็นการเติมอาหารสมองทุกๆวันให้ค้นพบว่าช่วยให้การตัดสินใจของคุณดีขึ้น เพราะรู้มากขึ้นเชื่อมากขึ้น จึงกล้าตัดสินใจนะคะ ไปแล้ว 1 ข้อ ข้อ 2 มองหาแหล่งเชื้อเพลิง มองหาแหล่งเชื้อเพลิงเติมไฟให้ตัวเรา คนส่วนมากลงมือทำเป้าหมายแรกๆรู้ก็ฮึดอยู่หรอก แต่พอทำไปนานๆยังไม่มีผลลัพธ์ก็จะถอดใจ ตัดใจยอมแพ้เสียก่อน แรกๆอยากทำก็ฮึดดี ต่อไปเหนื่อย ไม่อยากทำแล้วก็ปล่อยทิ้งไป มันก็ไม่มีพัฒนาการนะคะ เพราะขาดพลัง ขาดแรงจูงใจให้เกิดความ มุ่งมั่น ดังนั้นจงพยายามต่อสู้กับแรงโน้มถ่วงในตัวเรา ถ้ามองหาคันโยกที่จะพาเราขึ้นไปยังความสำเร็จ ก็คือตัวที่ใช้ในการผ่อนแรงนะคะ เราต้องหาพลังงานดีๆนะ ที่เป็นพลังงานด้านบวก ที่จะให้เรามีพลังงานในการทำสิ่งนั้นให้บรรลุเป้าหมาย ฝึกแบ่งปัญหาออกเป็นเรื่องเล็กแล้วค่อยๆจัดการกับปัญหาให้หมดไปทีละเรื่อง ทำความเข้าใจกับตัวเองทุกๆวันนะคะ ถ้าดีที่สุด หาแหล่งเชื้อเพลิงให้ตัวเอง ซึ่งแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เช่นไปเที่ยวพักผ่อนดูหนัง กินอาหารที่เราชอบ ใช้เวลากับครอบครัว ไปสัมมนา หรืออาจจะมีไอดอลนะคะ ไอดอลหมายถึงว่าคนที่สามารถที่จะเพิ่มพลังและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเรา ให้เราเอามาใช้ในชีวิตประจำได้ มันจะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เรามีพลังงานที่จะสู้ในแต่ละวันได้นะคะ ถ้าเราฝึกแบบนี้บ่อยๆทำเป็นวินัยนะคะ มันจะดึงดูด เรื่องราวดีๆ เรื่องราวบวกๆเข้ามาหาเราโดยอัตโนมัตินะ แต่ละวันเราจะมีวิธีเพิ่มพลังงานนะคะ อยู่ที่เราเลือกที่จะตัดสินใจ ว่าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นไหมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครบอกว่ามันมีประโยชน์ช่วยกันแชร์นะคะเนาะช่วยกันแชร์ แล้วพิมพ์เย็ดมาให้พี่ยุ้ยหน่อยนะคะว่า ท่านจะเอาไปใช้และปฏิบัติตามนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ยุ้ยด้วยความปรารถนาดีรักนะคะ ถึงได้มา บอกต่อว่าแต่ละวันเรามีวิธีในการ จะเพิ่มพลังงานให้ตัวเองดีๆได้ยังไงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ